สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ก็จะเป็นคลิปเรื่องราวการเจาะลึกความรักนะคะ ในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ และคลิปนี้เป็นของชาวราศีตุลนะคะ ชาวราศีตุลของอลิสค่ะ คือท่านที่เกิดวันที่สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ แล้วก็เป็นชาวราศีธาตุลมนั่นเองเนาะ วันเกิดเนี่ยอลิสตั้งในแบบไทยนะคะ ดูแบบไทย ดังนั้นใครดูแบบลัคนาราศี ใครดูแบบตะวันตกเนี่ยลองฟังแล้วนำไปปรับใช้นะคะ อันไหนตรงอันไหนดีก็ไปฟังอันนั้น ยึดอันนั้นเป็นหลักดีกว่าเนาะ เรามองว่าการดูของพวกนี้เวลาเราดูไปแล้ว ถ้ามันดีก็คือน้อมรับนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็แค่แก้ไขไปนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน วันนี้เราหยิบตัวของ อ่า Universal Goddess Tarot นะคะ มาดูให้นะ สำหรับนี้ก็จะเป็นอารมณ์แบบเทพผู้หญิงเนาะ แล้วก็ลายเส้นสวยงามนะคะ ขอเริ่มที่คนโสดก่อนละกันสำหรับชาวราศีตุลนะ คนโสดไม่มีตัวละครหรือมีคนแอบชอบอย่างนี้มากกว่านะ แต่ถ้าใครเดทแล้วเนี่ย คุยกันแล้วคุยมา สามสี่ เดือนแล้วเนี่ย อยากให้ไปฟังคนมีคู่ด้วยนะ แต่ลองฟังโสดไปด้วยฟังยาวๆไปเลยดีกว่านะคะ อ่ะ เริ่มที่สถานะโสดด้วยที่ความโสดตรงนี้เรามาดูว่าทำไมคุณยังโสดอยู่นะคะ เดือนมีนาก็แล้วเนาะ เริ่มต้นมาผ่านเดือนแห่งความรักก็ยังโสดอยู่เพราะอะไรนะคะ หนึ่งเลยนะคะ ความเป็นตุลนะคะ อลิต้องบอกว่า ตุลเองก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองอยากจะโสดนะ แต่ก็รู้สึกว่ามีแล้วไม่ดีไม่อยากมีจะดีกว่านะคะ หรือไม่ก็ไปฟังเรื่องราวของคนอื่นมากไป หรือมีใครมาเล่าเรื่องความรักแย่ๆ หรือบางทีเราไปเห็นพฤติกรรมนะคะ คนรอบข้างของเราที่แบบว่าไม่ซื่อสัตย์กับความรักหรือว่าอะไรเงี้ย จนบางทีราศีตุลเนี่ยหรือชาวตุลก็รู้สึกว่าแบบ ถ้ามีแล้วเป็นแบบนี้ฉันไม่มีดีกว่า ก็เลยเกิดจากเรื่องของการสร้างกำแพงขึ้นมานะ ความคิดที่ทั้งกลัวแล้วก็ทั้งแบบว่าต่อต้านอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะ แต่ในส่วนของความคิดในเดือนมีนาคมเนี่ย ก็ต้องบอกว่าคุณค่อนข้างที่จะแข็งขึ้นมากๆเลย คุณกลายเป็นลมที่นิ่งมากนะคะ ไม่ค่อยที่จะมีอะไรมากระตุ้น ความรักไม่รู้สึกว่าคุณอยากจะมีหรือมี มัน มันเหมือนแบบให้คำตอบไม่ได้ แต่รู้อย่างเดียวว่าตอนนี้คุณนิ่งมากๆนะคะ สำหรับชาวตุลที่โสดอยู่ ทีนี้มันดูในเรื่องของเสน่ห์เนี่ย คุณนิ่งขนาดนี้แล้วเสน่ห์ดึงดูดมันมีบ้างไหมในเดือนมีนา เออ <laughs> เปิดมาก็รู้สึกว่าจริงๆคุณจะมีเสน่ห์กับชาวราศีธาตุไฟนะคะ ก็คือพวกเมษนะคะ พวก เอ่อ ธนูแล้วก็ราศีสิงห์นะ คุณจะมีเสน่ห์กับพวกนี้เพราะว่าความนิ่งของคุณทำให้พวกเขาเนี่ยรู้สึกว่าแบบว้าว มีเสน่ห์อะไรเงี้ย แต่คุณจะไม่ค่อยมีเสน่ห์เลยกับพวกชาวธาตุดินนะคะ เพราะว่าความนิ่งของคุณเขาพวกเขานิ่งอยู่แล้ว มาเจอนิ่งแบบคุณเนี่ย มันทำให้แบบบางทีแล้วมันไปด้วยกันไม่ได้ ใครที่แอบชอบชาวธาตุดินแล้วในเดือนมีนาเนี่ย อาจจะไม่มีการกระเตื้องอะไรเลยนะคะ เสน่ห์อาจจะไม่ไปดึงดูดอะไรมาเลย แต่ถ้าคุณไปออบแอบชอบชาวธาตุไฟอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณไปอยู่ใกล้ๆแล้วคุณเป็นแบบนี้นะ เออ ก็มีสิทธิ์ที่จะเขาเรียกว่า เสน่ห์ของคุณในด้านที่บางทีคนมองว่ามันไม่ใช่เสน่ห์เนี่ยมันก็ไปดึงดูดเขาได้เหมือนกันนะคะก็เลยอยากให้คุณลองแบบ balance ตัวเองแล้วลองสังเกตตัวเองทบทวนตัวเองละกันเพราะชาวตุลเองเนี่ยจะบอกว่าเดือนนี้จะเป็นความรักเด่นก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะจะเป็น feel แค่เรารู้สึกดีกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะมีคนมารักมีคนมาชอบอย่างเงี้ยพอพอที่จะให้กระชุ่มกระชวยถือว่าไม่ได้เป็นกราฟที่แย่นะอาจจะเป็นติด top five ในเรื่องของความรักว่าคุณสามารถที่จะโฟกัสได้เพราะอะไรนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นหรือจุดสมหวังเห็นไหมคุณดูไพ่สินะคะโอ้ คุณอาจจะได้เจอคนที่ชัดเจนกับคุณชอบคุณแล้วคุณก็ชอบกลับแต่ว่าสถานการณ์มันอาจยังเป็นไปไม่ได้เช่นนะคะคุณได้ชอบคนคนหนึ่งแล้วเขาชอบคุณกลับแต่เขาเองยังมีปัญหากับคนรักเขาหรือว่าคนคุยของเขาหรือคุณเองอาจจะต้องอยู่พื้นที่ไกลกันนะคะเขาเรียกว่ารักกันแต่ยังมีอุปสรรคยังเจอความรักที่เป็นอุปสรรคแต่ถามว่าได้เจอไหมมีโอกาสได้เจอนะชาวตุลนะคะใครโสดมานานๆเนี่ยจะมีโอกาสได้ไป spark กับใครสักคนหนึ่งแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะได้ commit คือถ้า spark แล้วเนี่ยอย่าเพิ่งฟุ้งนะตุลนะถ้าคุณรีบฟุ้งไปคุณรีบจะไปแบบว่าจัดการให้มันเป็นแบบตามที่คุณต้องการนะคะเมื่อไหร่จะได้เป็นแฟนกันสักทีอะไรเงี้ยในเดือนนี้ไม่ใช่ใครที่แอบชอบมานานแล้วถามว่าจะสามารถที่จะดึงดูดก็อย่างที่บอกเป็นชาวธาตุไฟถ้าเป็นชาวธาตุไฟอยากลุยลุยได้คนที่คุณชอบนะถ้าเขาเป็นชาวธาตุไฟแต่ถ้าเป็นชาวธาตุดินก็เบรกตัวเองออกมานิดนึงก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปเร่งรีบอะไรตอนนี้เพราะว่าบางครั้งเนี่ยตัวเขาเรียกว่าต่อให้จังหวะได้แต่ว่ามันก็ไม่ใช่แค่เรื่องเราเนาะความรักมันเป็นเรื่องของสองคนฝั่งนั้นก็ต้องพร้อมฝั่งเราก็ต้องพร้อมด้วยเหมือนกันแต่องค์รวมถือว่า มีโอกาสสมหวังมีโอกาสสมหวังและได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ สุดท้ายสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำไว้แล้วก็อยากจะบอกละกัน ชาวตุลก็น่าจะเป็นเรื่องของสังคมดีกว่าอลิต้องบอกว่าชาวตุลมีเสน่ห์เวลาที่อยู่กับเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะแต่ถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยจะนิ่งๆเงียบๆก็ไม่ค่อยมีใครมาสนใจอะไรชาวตุลแต่ถ้าเวลาแบบออกไปไหนแบบกลุ่มเพื่อนนะชาวตุลจะโดดเด่นมาทันที ดังนั้นใครอยากมีความรักใครอยากออกล่าให้ไปแบบกลุ่มนะคะเพราะคุณจะโดดเด่นที่สุดในกลุ่มแค่นั้นเองนะคะในส่วนนี้ความรักเนาะก็ลอง balance ดูว่าตัวเองต้องการรักการงานการเงินหรือเรียนพยายามทำให้มันแบบว่าพอดีพอดีนะไม่ต้องมีอะไรไปสูงเกินต่ำเกินอะไรประมาณนี้ถ้ารู้ว่าตอนนี้ยังไม่ต้องการความรักก็แค่ drop ตัวเองลงมาแต่ถ้าตอนไหนที่ช่วงไหนช่วงต้องการเนี่ยก็แค่ออกไปล่าออกไป เขาเรียกว่าอะไรอะแสดงความสามารถของตัวเองนะคะไปดึงดูดคนเข้ามาแค่นั้นเองนะคะ พูดว่าแค่นั้นเนี่ยบางทีชาวตุลก็บอกว่าแค่นั้นอะไรฉันโสดมาทั้งชีวิตแล้วฉันจะมาแค่นี้แค่นั้นนะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะปรับฟังปรับใช้นะเดี๋ยวเดือนหน้าก็มาฟังกันใหม่ว่ามันมีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงกันได้อีกยังไงเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่โสดอยู่สำหรับชาวราศีตุลนะคะขอให้ได้เจอคนของคุณสักทีหนึ่งแล้วก็ใครที่อยากดูส่วนตัวนะคะสอบถามได้นะแอดไลน์มาแล้วก็ใครที่ยังไม่ follow นะคะฟังแฟนเพจฝากนิดนึงค่ะกดเข้าไปทางแฟนเพจได้นะจ๊ะมีลิงก์ข้างล่างด้วยนะ อ่ะอย่าลืมกด subscribe ไปต่อสำหรับคนที่มีตัวละครแล้วก็มีคู่กันบ้างนะจ๊ะ โอเคความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเนี่ย โอ้ ชาวตุลคะ อลิก็จากที่สัมผัสได้ก็คือว่ามันเป็นการยอมรับซึ่งกันและกันนะ ตุลดูยอมรับความรักของตัวเองได้นะคะ หรือยอมรับคนรักของตัวเองได้ อ่า คนที่คบกันมานานๆเนี่ย อะไรที่เคยแบบยอมรับไม่ได้เลย ไม่ชอบนิสัยแบบนี้เลย ก็เริ่มที่จะปรับตัวปรับจูนนะ การยอมรับซึ่งกันและกันเกิดขึ้น ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ ยิ่งคบกันไปนานๆ ใครยิ่งแต่งงานแล้ว ชาวราศีตุล เดือนนี้น่าจะเป็นเดือนแห่งการยอมรับซึ่งกันและกัน ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะ แต่ที่ผ่านมาก็ทำได้ดีด้วย แต่ถ้าเป็นตุลนะคะ ที่เป็นเรื่องของการคุยยังไม่ได้ชัดเจนเนาะ ออกเดทอยู่ คุยกับเขาอยู่มา สี่ห้า เดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามองว่าช่วงจังหวะเนี้ยกำลังจะเป็นจังหวะที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ผ่านที่ผ่านมาเนี่ยเจอบททดสอบเนาะ มีการหายไปบ้าง มามาไปไป ชาวตุลก็เลยแบบว่าไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับความรักของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ความชัดเจนมันก็กำลังจะเกิดขึ้นแล้วแหละ เพราะเรื่องที่ผ่านมามันเริ่มจะมาถึงจุดจบ นะคะ ว่าจบเรื่องนี้เพื่อจะไปเกิดเรื่องใหม่เนาะ อ่ะ แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไร มันคือความสมบูรณ์แบบนะคะ ดังนั้นอลิสมองว่าใครที่ยังไม่ชัดเจนนะ เดือนนี้มีโอกาสที่จะได้ชัดเจน หรือว่าได้เริ่มสานสัมพันธ์ไปอีก step หนึ่งนะคะ ใครคุยกันมานานแล้ว ได้เดทกันแล้ว ก็มีโอกาสที่จะได้อยู่ร่วมกันมากขึ้น มี moment มีกิจกรรมร่วมกันนะคะ หรือจะเป็นคนที่ อ่า เป็นแฟนกัน commit กันได้ ส่วนใครที่แต่งงานแล้ว มีคู่แล้วนะคะ แล้วการเปลี่ยนแปลงของตรงนี้เรามองว่า หนึ่ง อยากมีลูก อาจจะมีในปีนี้ก็ได้ คือเป็นการวางแผนของเดือนมีนาคมนะคะ แล้วอาจจะ อ่า มีน้องภายในปีนี้อะไรประมาณนี้ หรือว่าใครเนี่ยตั้งใจอยากจะแต่งงานในปีนี้หรือปีหน้า เดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะพูดคุยกันนะคะ ในด้าน ในด้านความมั่นคง หรือเป็นเรื่องของความสมบูรณ์ใน ในความรักนะคะ แล้วก็ปัญหาที่จะเกิดขึ้นขอเตือนไว้นิดนึงละกัน ต่อให้มันดีทุกอย่าง อลิก็อยากมีบางอย่างเตือนคุณไว้ว่า อย่าเผลอเลอนะคะ ชาวราศีตุลบางครั้งก็ด้วยความที่พอกราฟมันดีเนาะ มันปล่อยให้อารมณ์ไปแล้วก็รู้สึกฟีลมันดีจังเลย คนรักก็ดีอะไรก็ดีเนี่ย แต่บางทีเลย เลยเกิดความเหลิงนะคะ พอเหลิงเสร็จเราก็รู้สึกทำไปโดยที่ไม่ได้ยั้งคิดพูดนะ ความเป็นลมของคุณก็จะทำงานนะคะ ลมเนี่ยเป็นตัวแทนของคำพูดนะคะ หรือเป็นเรื่องของการกระทำที่รวดเร็ว เราเลยอยากให้ชาว ตุลเนี่ยพยายามแบบ เบรกตัวเองดีๆ เวลาที่รู้สึกว่า เหมือนอารมณ์มันขึ้น หรือแบบอะไรที่อยากจะทำไม่ได้ต้องได้แหละความเอาแต่ใจอะไรพวกนี้มันก็จะมาอยู่บ้างและความละเลยเนาะ แค่นี้เอง จริงๆเป็นเรื่องนิดเดียวเลยนะ ถ้าคุณ balance ได้ จริงๆทำได้แหละ ไม่ได้ ไม่ได้อยากบอกว่ามันทำไม่ได้ แต่แค่พูดไว้ดักคอไว้ก่อน แค่นั้นเองนะคะ สุดท้าย สุดท้ายเนาะ คำเตือนนะ ไพ่ ไพ่แนะนำจะเป็นไพ่ลบนิดนึง ก็น่าจะเป็นเรื่องของอย่าเหลิง อย่าไปตีกรอบ อย่าไปบล็อกนะคะ อะไรมากมาย อย่าไปแบบว่าตรงนั้นต้องเป็นแบบนี้ตรงนี้ต้องเป็นแบบนั้นนะคะ มองอะไรมองให้กว้างนะคะ แล้วก็อย่าไปใส่ใจกับคำพูดของคนภายนอกมาก บางครั้งเนี่ยมันจะมีเรื่องของบางช่างยุเนาะ เอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาเล่าให้คุณฟัง เป็นเรื่องของคนรักบ้างแหละ เป็นเรื่องของคนที่คุณชอบบ้างแหละ มันดีหรือไม่ดีสุดท้ายคุณต้องยอมรับด้วยตัวของคุณเองนะ ไม่ใช่ให้คนอื่นหรือคำพูดของคนอื่นเนี่ยมาตัดสินในชีวิตรักของคุณนั่นเองค่ะ นี่เป็นเรื่องราวของคนที่มีคู่แล้วก็มีตัวละครเนาะ ทั้งหมดนี้อลิสอยากให้คุณเนี่ยลองเอาไปปรับใช้แล้วก็ลองไปนำเขาเรียกทำตามสไตล์ของตัวเองและความรักหรือคู่รักของตัวเองก็พอนะคะ ยังไงขอให้คุณแฮปปี้และมีความสุขสมหวังในความรักของคุณ ขอให้ เดือนมีนาคมเป็นเดือนที่ดีของคุณเช่นเดียวกันนะคะ ยังไงฝากกดติดตาม follow ทางแฟนเพจเนาะ ใครอยากดูส่วนตัวแอดไลน์มาสอบถามได้นะคะ แล้วก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่ง มาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย